คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ท่านเท่านั้นเป็นผู้ที่ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แอดขอหยิบเพลงนี้มาฝากท่านผู้ที่กำลังขาดกำลังใจ ท้อแท้หรือผิดหวังหรือสิ้นหวัง ว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ เพราะว่าชีวิตเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ สู้ๆนะคะ ข้อมูลแรก เณรน้อยหรือซื้อหวยยังโยม ใบแรก 3 ตัวให้ 391 329 2 ตัวให้ 91 29 39 ใบที่ 2 ให้ 568 689 2 ตัว 68 89 94 อย่าลืมซื้อกันล่างไว้ด้วยนะคะ บางทีแรกให้บนแต่ออกล่างก็มีบ่อยค่ะ ข้อมูลที่ 2 แนวทางรัฐบาลค่ะ จากคู่โต๊ดบนให้ 74 75 ที่ 3 แนวทางรัฐบาล แอดนุกนิกพารวยค่ะ ให้วิ่งลูด 55 88 เลขเบิ้ลนะคะ 2 ตัว 51 56 58 82 83 87 3 ตัว 965 878 851 ฟันเน้น 65 78 ข้อมูลที่ 4 หวยใบเขียว คำนวณสูตรใหม่ 2 ตัวให้ 50 57 00 07 ข้อมูลที่ 5 ใบฟ้าพารวย 3 ตัวให้ 826 368 369 2 ตัว 26 27 28 67 68 69 ก็ขอให้หวยใบฟ้าพารวย พาท่านผู้ชมรวยสมชื่อนะคะ เหมือนงวดที่แล้วเข้า 3 ตัวบนโต๊ดค่ะ 2 ตัวบนตรง 18 ค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ เพื่อเจอกันในคลิปที่ 6 ของช่องเอ๊ะเกจิเลขดัง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการรับชม ขอให้เลขเข้าเป้า ปังๆนะคะ รวยๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ